ดินตื้น ดินตื้นหมายถึง ดินที่พบชั้นลูกรัง กรวด เศษหิน หรือเศษหินปะปนอยู่ในเนื้อดิน เท่ากับหรือมากกว่าร้อยละ 35 โดยปริมาตร หรือพบชั้นมาร์ลหรือชั้นหินพื้นอยู่ตื้นกว่า 50 เซนติเมตรจากผิวดิน ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการชอนไชของรากพืช ทำให้พืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้ดี และให้ผลผลิตต่ำ ลักษณะของดินตื้น คือดินที่มีลูกรัง กรวด หรือเศษหินปะปนอยู่ในเนื้อดิน โดยมีความหนาของชั้นดินบนน้อยกว่า 50 เซนติเมตรจากผิวดิน ปัญหาของดินตื้น คือการที่ในเนื้อดินมีชั้นลูกรัง ก้อนกรวด หรือเศษหินปะปนอยู่ ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการชอนไชของรากพืชและการไถพรวน ดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ มีความสามารถในการดูดซับน้ำและธาตุอาหารต่ำ เนื้อดินเหนียวมีน้อย ทำให้การเกาะยึดตัวของเม็ดดินไม่ดี เกิดการช้าล้างพังทลายได้ง่าย วิธีแก้ปัญหาดินตื้น ควรเลือกพื้นที่ที่มีหน้าดินหนามากกว่า 25 เซนติเมตร มาใช้ในการเกษตรกรรม เพิ่มอินทรีย์วัตถุ เช่น ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสด เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ดิน รวมถึงการจัดการแหล่งน้ำ และระบบการให้น้ำของพืชด้วย การกระจายตัวของพื้นที่ดินตื้น พบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รองลงมาคือภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้